สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เป็นภาพจำสำคัญของสงครามโลกครั้งที่ 1เลยนะคะ คือเรื่องของสงครามสนามเพลาะที่มันเปลี่ยนจากสงครามแบบเคลื่อนที่เร็วๆ กลายมาเป็นการเผชิญหน้ากันนิ่งๆ แต่โหดร้ายมากในหลุมในสนามเพลาะ
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายส่วนนะครับ มีทั้งบันทึกประวัติศาสตร์ ภาพรวมการรบ แล้วก็เรื่องส่วนตัวของทหารอย่างมาเรียดิฟชาวอังกฤษที่เคยอยู่สยามเนี่ยน่าสนใจมาก แล้วก็มีเหตุการณ์พิเศษอย่างการพักรบวันคริสต์มาสด้วยครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะมาเจาะลึกกันให้เห็นภาพความจริง ว่าชีวิตในสนามเพลาะมันเป็นยังไง ประสบการณ์ของคนที่ติดอยู่ตรงนั้นมันโหดร้ายน่ากลัวขนาดไหน ผ่านมุมมองจากข้อมูลที่เรามีนี่แหละค่ะ
ครับผม เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของมันเลย คือภาวะชะงักงันในสนามเพลาะมันเกิดขึ้นหลังจากแผนชลิเฟนของเยอรมนี คือแผนนี้เขาตั้งใจจะบุกฝรั่งเศสให้จบเร็วๆ แต่มันไม่สำเร็จนะครับ
อ๋อค่ะ พอแผนล้มเหลวผลก็คือ เกิดแนวรบด้านตะวันตกขึ้นมา กลายเป็นแนวยาวเหยียดของสนามเพลาะยาวตั้ง 475 ไมล์จากทะเลเหนือไปจรดสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ยาวมาก
ใช่ครับ กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามไปเลย แล้วไอ้พื้นที่ตรงกลางระหว่างแนวรบของสองฝ่ายเนี่ยเขาเรียกกันว่าเขตปลอดคนหรือ No Man's Land
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเข้าไปนี่คงไม่รอดแน่ๆ
ครับ เป็นพื้นที่อันตรายสุดๆ เต็มไปด้วยลวดหนาม แล้วก็ซากศพทหารที่ตายแล้วก็ยังเก็บกู้ไม่ได้นะครับ แล้วตัวระบบสนามเพลาะเองจริง ๆ ก็ซับซ้อนนะ โดยเฉพาะของเยอรมันนี่เขาจะมีหลายชั้น มีแนวหน้า แนวหลัก แนวสำรองเพื่อป้องกันการบุก
โห เตรียมการป้องกันแน่นหนามาก แต่ถึงจะออกแบบดีแค่ไหน สิ่งที่น่ากลัวจริง ๆ คือสภาพชีวิตข้างในใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลต่างๆ นี่เล่าตรงกันหมดถึงความโหดร้าย ความเป็นจริงในสนามเพลาะ
นึกภาพตามแล้วแบบอื้อหือไม่อยากจะคิดเลยค่ะ ทั้งหนู ทั้งเหา แล้วก็โคลน ความหนาวเย็น โรคภัยต่างๆ อย่าง trench foot ที่เท้าเปื่อยเพราะแช่น้ำสกปรกตลอดเวลา
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องกลิ่นอีก กลิ่นเหม็นจากของเสียจากก๊าซพิษที่ใช้กัน แล้วก็ซากศพที่เน่าเปื่อย ที่สำคัญคืออันตรายจากการระดมยิงปืนใหญ่ ปืนกลที่มันเกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลา
ฟังดูแล้วกดดันมากๆเลยนะคะ มันคงส่งผลต่อจิตใจน่าดู
แน่นอนครับ ส่งผลรุนแรงมาก ที่เขาเรียกกันว่า shell shock หรือถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือ PTSD นั่นแหละครับ ซึ่งเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องของ Mora William Reginald Deep ได้ดีเลย คนนี้เป็นชาวอังกฤษที่ทำงานป่าไม้อยู่แถวล้านนาในสยามตอนนั้นนะครับ
อ๋อ คนที่เคยอยู่ในไทยนี่เอง แล้วเขาไปเกี่ยวอะไรกับสงครามที่ยุโรปล่ะคะ
คือเขาอายุ 39 ปีแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อย แต่เขาอาสาสมัครไปรบ เหตุผลหลักๆ เลยคือแรงกดดันจากสังคมในยุคนั้น
มีบันทึกความรู้สึกของเขาไว้ด้วยนะคะ เขาบอกประมาณว่า การจะเข้าร่วมรบในสงครามครั้งนั้น คือการเดินเข้าสู่ขุมนรก แต่การไม่อาสาสมัครเข้าสู่สงครามก็เป็นขุมนรกไม่แพ้กัน โห ฟังแล้วรู้สึกได้เลยถึงความกดดัน
ใช่ครับ มันสะท้อนความเชื่อเรื่องหน้าที่ต่อชาติในยุคนั้นได้ดีมาก คือถ้าไม่ไปรบก็อาจจะโดนมองไม่ดี โดนสังคมประณามอะไรแบบนั้น เขาก็เลยตัดสินใจไป
แล้วชีวิตในสนามรบของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เขาได้ไปอยู่หน่วยปืนครกสนามเพลาครับ สู้รบในสมรภูมิที่ดุเดือดมาก อย่างที่แม่น้ำซอม แล้วก็ที่อ๋อง แล้วก็มีความกล้าหาญด้วยนะครับ มีบันทึกว่าเขาปกป้องสายโทรศัพท์ คือสายสื่อสารในสนามรบเนี่ยสำคัญมาก เขาปกป้องสายนี้ไว้ได้ภายใต้การระดมยิงอย่างหนัก จนได้รับเหรียญ Military Cross
โห สุดยอดเลยค่ะ ได้รับเหรียญกล้าหาญด้วย
ครับ เป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติที่สำคัญมาก แต่ก็น่าเศร้านะครับ เพราะสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตจากการรบ วันที่ 27 พฤษภาคม 1918 คือก่อนสงครามจะจบแค่ไม่กี่เดือนเอง ร่างเขาก็ถูกฝังไว้ที่สุสานทหารเบียนวิลเล่ที่ฝรั่งเศส
น่าเสียดายจังเลยค่ะ เรื่องของมรณดิบนี่ก็เป็นเหมือนตัวแทนชีวิตทหารนับล้านเลยนะคะ ที่ต้องสูญเสียไปในสงครามแบบที่เรียกว่าสงครามพร่ากำลังหรือ War of Attrition
สูญเสียกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์จนหมดแรงไปเอง
ซึ่งมันทำให้การสูญเสียมหาศาลมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
มหาศาลจริง ๆ ครับ ตัวอย่างชัดๆ ก็คือยุทธการแวร์ดึง ปี 1916 ที่ถูกเรียกว่าเครื่องบุตรเหนือ คาดว่ามีคนตายรวมๆกันสองฝ่ายน่าจะราวๆ 700,000 คน
700,000โหดร้ายมาก
ครับ หรือที่ยุทธการแม่น้ำซอมในปีเดียวกัน วันแรกที่อังกฤษบุกเนี่ยสูญเสียทหารไปเกือบ 60,000 นายในวันเดียว แค่วันเดียวนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ตัวเลขน่าตกใจมาก แต่ท่ามกลางความโหดร้าย ความเป็นเครื่องจักรสงครามแบบนี้ มันก็มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น อย่างการพักรบในวันคริสต์มาสปี 1914 ใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือมันเป็นการหยุดยิงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย ในหลาย ๆ จุดของแนวรบด้านตะวันตก มีจดหมายของทหารหลายคนเล่าไว้นะครับว่า อยู่ ๆ ก็หยุดยิงกัน แล้วทหารทั้งสองฝ่ายก็ค่อย ๆ ปีนออกมาจากสนามเพลาะ
ออกมาเจอกันในเขตปลอดคนเหรอคะ ตรงที่อันตรายอันตรายนั่นน่ะ
ใช่ครับ ออกมาตรงนั้นเลย มาเจอหน้ากัน พูดคุย จับมือกัน บางทีก็แลกของขวัญเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกยาสูบ ไวน์ ช็อกโกแลต บางที่นี่ถึงกับร้องเพลง Auld Lang Syne ด้วยกันเลยนะครับ
เป็นภาพที่แบบว่าเหนือจริงมากๆเลยนะคะ แล้วเรื่องที่เขาเล่ากันว่ามีการเตะฟุตบอลระหว่างทหารอังกฤษกับเยอรมันล่ะคะ อันนี้จริงแค่ไหน
อ่า เรื่องนี้ดังมากครับ แต่จากที่นักประวัติศาสตร์เขาไปค้นคว้าหลักฐานกันจริง ๆ จังๆ เนี่ย ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ ว่าเป็นแมตช์ฟุตบอลแบบเป็นทางการระหว่างอังกฤษกับเยอรมันจริงๆ
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันอาจจะเป็นการเตะกันเองของทหารอังกฤษ แล้วก็อาจจะมีทหารเยอรมันมาร่วมดู หรืออาจจะลงไปเล่นด้วยนิดหน่อย อะไรทำนองนั้นมากกว่า แต่ก็ถือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งอยู่ดีนะครับ แต่เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยเกิดในแนวรบด้านตะวันออกเท่าไหร่ อาจจะเพราะเรื่องปฏิทินศาสนาที่ต่างกันด้วยส่วนหนึ่ง
สรุปแล้วสงครามสนามเพลาะในสงครามโลกครั้งที่ 1นี้มันเป็นรูปแบบใหม่ของความขัดแย้งจริง ๆ นะคะ เป็นยุคอุตสาหกรรมที่นำมาซึ่งความสยดสยองแบบใหม่ ถูกจดจำด้วยความหยุดนิ่ง การสูญเสียที่มากมาย แล้วก็สภาพชีวิตที่เลวร้ายสุด
ครับผม แต่ในขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นแง่มุมที่ซับซ้อนของมนุษย์เราด้วย คือถึงจะโหดร้ายแค่ไหน มันก็ยังมีช่วงเวลาแห่งความเป็นมนุษย์ การแสดงออกถึงมนุษยธรรมเกิดขึ้นได้ แม้จะแค่ชั่วคราวก็ตาม
ๆ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่เราอยากจะชวนคิดทิ้งท้ายกันนะคะ
ครับ
คือเมื่อเราลองมองย้อนไปดูแรงกดดันทางสังคมที่มอรอดิฟต้องเจอจนรู้สึกเหมือนตกนรกทั้งขึ้นทั้งล่อง ไม่ว่าจะไปรบหรือไม่ไป แล้วเอามาวางเทียบกับภาพของมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นชั่วขณะ ตอนพักรบวันคริสต์มาสเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นความซับซ้อนในใจของทหารในยุคนั้นได้ยังไงบ้างครับ ทั้งเรื่องของหน้าที่ความเป็นพวกพ้อง ความรู้สึกสิ้นหวัง ท่ามกลางความขัดแย้งที่ไม่เคยมีมาก่อนแบบนี้